俺のシュートを受けてみ。
ได้อยู่ครับพอได้อยู่ เราไปดูดเลือดกลับมาไง เราไม่ได้จะหนีนะ ก็ได้หาจังหวะเรียบร้อยครับผม ระวังลาปูครับ แล้วลาปูจะเอาเราสุด เรียบร้อยครับตายเอง เตะหนึ่งทีโอ้โหหาย <laughs> และมันแรงจริงไง สไลด์ครับ จะดึงโอเดตมาจังหวะนี้สวยจัด โอเคครับรัวๆครับเรารัวๆ มาไล่ต่อ แต่เดี๋ยวก่อนผมมีร้านเติมเกมดีๆมาแนะนำ Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม เติมเกม Mobile Legends ราคาถูก คุ้มๆ เติมปุ๊บเข้าปั๊บ เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ รับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลด มีบริการเติมเกมแบบผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน พร้อมบริการเติมเกมชั้นนำและบัตรกำนัลและบัตรเติมเกมต่างๆ ให้เลือกเติมมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมถูกคุ้มๆ บริการไว ต้องที่ Richman Shop เท่านั้น
Welcome to Mobile Legends!
สวัสดีครับวันนี้พวกผม SarA เก้าอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมจะมาเล่นตัวละคร Bruno นะก็เป็น เอ็ม เอ็ม อีกตัวหนึ่งนะครับที่ damage นี่ค่อนข้างจัดจ้านนิดนึงนะแต่ก็ต้องแลกกับการที่เราต้องแบบยืนตียืนแบบเก็บ stack แล้วก็ใช้ skill หนึ่งนะครับ
キックオフだ。
เพราะไม่งั้นคือถ้าแบบไม่ได้ใช้ skill หนึ่งแล้วเตะธรรมดาเนี่ยถ้าคีไม่ออกนี่อย่างเบาเลยนะครับ คือไม่ไม่รู้จะพูดไงครับแต่เบาจริงนะ <laughs> ขนาดแบบของเกิดอะไรเงี้ยถ้าคีไม่ออกนี่คือจบแน่นอนครับ
全力でプレイするのが大事だ。
ไม่เป็นไรครับแต่เขามี passive นะช่วยเพิ่มอัตราการ cri นะครับ แล้วตานี้ตี้ฝั่งตรงข้ามไม่มีนี่เหรอ เอ็ม เอ็ม โอเคครับตี้เขาไม่มี เอ็ม เอ็ม นะ แต่ตี้เขา mage จ๋าเลยนะครับเราเข้ายากนะยิ่งเป็นโอเดตด้วยนะครับ เจอ fight โอเดตด้วยนี่เข้ายากจัดนะครับ และคนฟาร์มเขาเป็นลาเซลอต
ポテチみたいに。
ตัวล้วงอีกแล้วนะครับ เอาไงเราได้ไหมโอเคครับแล้วเราได้ไง คือแบบขอแค่เราได้ก็พอนะครับผม แล้วก็ item ชิ้นแรกนะครับผมจะออกมาเป็นกรงเล็บนะก็ได้ทั้งอัตราการคีแล้วก็ดูดเลือดด้วยแล้วก็ speed ด้วยนะครับ speed โจมตีอะไรเงี้ยก็เอามาพร้อมนะครับ ค่อนข้างที่จะคุ้มนะ
これが俺のタックルだ。
ผมจะออกกรงเล็บจนเต็มเลยนะ แล้วก็ชิ้นที่สองนะครับจะออกเป็นรองเท้าเพิ่มมานานะครับเราจะได้ไม่ต้องกลับบ้านบ่อยนะ ก็ยืนดูดเลือดกับ creep เลยนะครับถ้ามี creep ให้ดูดเลือดนะ แต่ถ้าไม่มีก็ warp กลับเหมือนเดิมครับ พอเลือดน้อยมันก็เสี่ยงไง แล้วกุจิออนเขาจะมาล้วงเราหรือเปล่า แอบวันๆอยู่เหมือนกันฮะ แต่มัน creep เรามาแล้วไง พอ minion เรามาแล้วเนี่ยคือใจมันว้าวุ่นนะครับโอเคครับลาเซลอตอยู่ตรงเลนกลางนะเหมือนจะโดนกดดันด้วยนะ เหมือนอะไรรั่วอีทำให้เขาฟาร์มยากหรือเปล่าเมื่อกี้เมื่อกี้ไม่ได้ดูนะครับ เอาแล้วเขาจะเร่งสี่ แล้วเขาจะรีบสี่แต่มันไม่ทันไงเพื่อน จะเร่งสี่นะครับแล้วก็สามารถกด ulti แล้วก็สไลด์ออกไปได้นะ เผื่อๆอาจจะฆ่าเราได้ด้วยนะครับถ้าสี่นะ แต่สี่ไม่ทันไง
さあ、スーパープレイを見せてやろう。
เก็บปูทองครับไม่ควรพลาดนะครับเลนทอง
Turtle. An enemy has been slain.
สวยครับได้กูชิออน ขออย่างเดียวคืออย่ามาล้วงเราแล้วกัน
タックルだ。
ตกใจนะครับ น่าจะโอเด็ด
オペイタオン。
สไลด์อีกหนึ่งทีเรียบร้อยตัวแตก แต่พอเราออกรองเท้าเพิ่มมานาได้นะครับมันก็ไม่จำเป็นต้องกลับบ้านแล้วนะ ก็ยืนชิวๆไปเลย โอเคครับเราลูปลูปป้อมก่อนนะ skill หนึ่ง loop ป้อมไปครับ
かけて必ず勝つ。
เนี่ยพอเราแบบ loop ป้อมได้นี่คือแป๊บเดียวนะครับ เกาะทองหายแล้วนะครับเกาะทองคือโดนเราลูดไปหมดเลย เอาแล้วกูชอนมาตกใจหนึ่ง step แล้วแม่เราไม่ต้องลดครับ damage เขาไม่เท่าไหร่นะ มาเลยต้นเกมอ่ะโอเคครับตัวนี้ไม่เอานะ เกือบจะหล่ออยู่แล้วนะครับ
みんな
เกียวเด็ดดันมานะ
ネイマールの応援の準備はできているかな。
แต่ต้นเกมเขายังไม่ออกตัดเลือดนะครับเราก็ยังแบบดูดเลือดแบบสบายๆชิวๆอยู่นะ แต่พอเขาออกมาเนี่ยเรียบร้อยนะฮะดูดเริ่มยากแล้ว ต้อง save ต้อง save หนักเลยทีนี้
さあ、サンバを踊るぞ。
ดาราสล็อตครับอ้าวยังไงได้เรียบร้อย หนึ่งทีสวยเดี๋ยวเรา loop บอลเข้าไปครับ แรงนะครับ Bruno นี่ไม่ใช่เบาๆนะ
見せてやる。
แล้วก็อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับว่า Emblem ช่องที่สองมาผมเอามาเป็นยืนหยัดนะก็คือยืนสู้ไปเลยแล้วมัวแต่พูดไงฟังโก้เราดึงได้ไง เรียบร้อยครับผมและชูมาอีกตัวแต่เราป้อมก่อนดีกว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไง ขนลุกนะมีตื่นเต้นนะเมื่อกี้
An enemy has been slain.
เอาเรียบร้อยนะครับแตกพอเรา loop เรียบร้อยครับ เอาบอลเราติด loop อยู่นะโอเคครับหมด loop แล้ว โอ้โหจะสไลด์ไหมโอเค เมื่อกี้เกือบไปนะครับสไลด์ผิดทางครับ flick แก้เขินมาหนึ่งที
レフトウィンガー
อันนี้เราจ่าย flick โง่ไปแล้วนะ
これが俺のタックルだ。
Request backup.
これが俺のタックル。
ไปเพื่อนรวมเต่าดีกว่า ตัวเราเอาเต่าค่อนข้างเร็วนะครับ เอาเพื่อนขอหนึ่งทีขอแจมด้วย แต่ไม่ได้แจมไงไม่ทันได้แจม เรียบร้อยครับโอเดตมา ได้อยู่ครับพอได้อยู่ เราไปดูเลือดกลับมาไง เราไม่ได้จะหนีนะ จะไปหาจังหวะเรียบร้อยครับผมไปก่อนหนึ่งตัวเอาอีกตัวไหม อีกหนึ่งทีเพื่อนโอ้โหน่าจะไม่ถึงครับไม่เป็นไร โอเคครับฟังโก้ปิดให้แล้วเดินตรงนี้เรียบร้อยแน่นอน แล้วปักเรามาครับสไลด์ ระวังลาปูครับ แล้วลาปูจะเอาเราสุด เรียบร้อยครับตายเอง เอาเราค่อนข้างยากนะประเด็นนะ อ่ะโอ้โหเกือบปักโดนเมื่อกี้กะจะสไลด์แล้วนะครับ ถ้าปักเราโดนนี่น่าจะตายครับไม่น่ารอดนะเราอะ แต่แทงยืนคุมก็ใช่ว่าจะรอดนะครับแล้วแทงไม่อยู่ด้วยนี่เรียบร้อยเลย เตะตรงนี้เลยดีกว่าโอ้โหแล้ว skill หนึ่งมันหมดพอดีไง กะพลาดนะครับเมื่อกี้ เอาลานเดินมาดุ่มๆเดินมาครับ เดินมาให้ฟังโก้ตบซะงั้นงงเลยนะครับ และเดินมาแบบชิวๆด้วยนะ โอเคครับลูปป้อมไป บรูโน่นะครับถ้าไม่ใช้ spell เป็น flicker นะครับก็ใช้มาเป็นตารางนะ ก็ไว้ล้างสถานะผิดปกตินะครับผมเตะหนึ่งทีโอ้โหหาย <laughs> และมันแรงจริงไงสไลด์ครับ โอ้แล้วปากโดนอีก เอาเรียบร้อยครับ แล้วเขากด ulti นะเปลี่ยนเป้าหมายทันที เขากลัวเข้ามาแล้วตายไงซึ่งก็คิดถูกแล้วครับตายแน่นอนนะ เราจะดอดแดดเล่นมาหนึ่ง step ฟังโก้จะ hook แต่ไม่ได้นะ แต่เราขอหนึ่งทีไงตรงนั้นนะโอ้โห เกือบตายนะครับ ตังละเจ็ดพันครับ snowball จัดๆที่นู้นตังสี่พันเองนะ หมายถึงตังที่หนึ่งของเขานะครับของแต่ละฝั่งนะ เอาเต่ากันเลยครับเราเคลียร์เต่าเร็วอยู่แล้ว แต่เราไม่มี skill หนึ่งอีกรอบนะครับไม่มี loop นะ เอาไงล่ะสล็อต อ่าแล้วหลบมา เตะมาอุ้ยเจ็บเจ็บนะเตะรอบอือหือ นี่ถ้าคีรัวกว่านี้นี่เรียบร้อยครับผม แล้วไงแล้วสล็อตจะเอาเรา เตะเรียบร้อยครับเตะทิ้ง โอเคครับผมค่อยๆเล่นนะ โอ้โหแล้วปากโดนเราอย่างนี้ โอเคครับเราหาจังหวะเล่นก่อน ตรงนี้เสี่ยงจัดครับ ที่ยืนแทบไม่มี บอกเพื่อนถอยกันนะ ที่ยืนเรานี่ มุมเรานี่คือไม่แทบไม่มีเลยนะครับเมื่อกี้มุมเล่นนะ
これが俺のタックル
เข้าตรงๆนี่กูชิออนอะไรเงี้ยดักสบายๆแน่นอนครับ แต่ฟังโก้จะดึงชูไงแต่ประเด็นคือ ดึงโดนมันก็เกินไปจังหวะนั้นอะ
準備はできているかな？
ก็ต้องโซ่ดูดนิดนึงนะครับตรงนั้น หลบโอเดตก่อนแล้วลาเซลอตเอาสุด เตะไปโอเคครับ เมื่อกี้บอลไม่ได้ดูดเข้าเราไงเราต้องกด skill หนึ่งรอบนะครับ โหแล้วโดนชูปิดมา ลาลาปูดันคนเดียวครับ มีต้องบอกว่าชูนี่จับตายครับต่อให้แบบมีใครมายืนค้ำมาแบบ ยืนหนาๆเลยอ่ะมันก็ยากนะมันต้องซีซีแบบจังหวะตรงนั้นพอดีเลยนะ แบบชูตันเราปุ๊บแล้วต้องซีซีเลยนะครับขับชูไปเลยนะ เพราะไม่งั้นคือไม่หลุดแน่นอนครับ คือ pro player บางคนเนี่ยเวลาจะเล่นชูเนี่ยบางทีต้องระวังนะถ้าเพื่อนเขาแบบว่า รอแบบให้ชูมาเปิดเงี้ยแล้วก็แทงเราก็เตรียม stun เขาอะไรเงี้ยมันก็ค่อนข้างที่จะอันตรายนะครับ เรียบร้อยครับขอเตะแล้วเรามีบอลอยู่ไงสไลด์เตะอีกหนึ่งทีครับเรียบร้อย ฟังโก้ตกทีเดียวเองนะ อ่าเรียบร้อยครับแล้วก็ขอตีหลอดเลยแล้วกัน โอเคครับผม ตังเราเก้าพันสี่นะ โดนชูปิดไปเมื่อกี้ เก็บจีส เอารีโทก่อนนะครับ ตัวนี้ปล่อยไม่ได้นะ ของดีนะครับ อ้าวแล้วเจอใครโอ้โหลาสลอดนี่ reflex ค่อนข้างไวนะ
Ult is not ready.
ต้องบอกว่าแดดเอาไปแบบตึงๆ
この試合の後何をして祝おうか。
เดี๋ยวเรารอฝ่ายตรงข้ามนะครับเล่นไปก่อนนะ ชูนี่น่าจะยังไม่มี flicker นะครับแต่ก็ระวังไว้หน่อยนะ เผื่อว่าเราคำนวณเวลาผิดนะครับอ้าวเรียบร้อยครับพูดว่าไม่มี flick ไปแล้วนะ โอเคครับเรียบร้อยครับไล่เตะทีหลัง เราแบบค่อยๆไปไง เราค่อยๆไล่ชิวๆนะครับ โอเคครับสวยโอ้โหและอีกทีหนึ่งนะลานสล็อต คือเรา flick ไล่เตะเลยนะครับ
みたいにサクサクやっつけるぞ。
แล้วเรามีหลอดด้วยไงประเด็นน่ะ อุ้ยแต่เขามีโอเดตไง แล้วก็ป้อมระเบิดไปก่อนครับ
俺がチームを勝利に導く。
ต่อเราเข้าบ้านนะ ตีป้อมครับ อย่างน้อยเราก็ได้บาแลกสักหนึ่งอันหนึ่งที่ก็ยังดี ว่าไงเพื่อน โอ้โหตรงนี้เจ็บเจ็บจัด จะได้อยู่โอ้โห เกือบได้นะครับ แล้วโรเจอร์เราจะจบบ้านนะครับผมโอ้โหแล้วกูชิออนไล่มาอย่างนี้ ไปเราไปกับโลอีก่อน <laughs> วาร์ปตามโลอีมาครับ เพิ่มความไวนิดนึง หลอดอีกสามสิบสี่วินะครับจะเกิด เมื่อกี้โดนโอเดตไป สี่พัน นะโอ้โหแบบรับโอเดตไปแทบแบบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะเมื่อกี้ แต่ดูดเลือดกลับมานะ โอเคครับสวย เตะไปก่อนครับไล่ ต่อกันครับมุมนี้อันตราย พูดไม่ทันขาดคำครับตายหมดเลยฮะทั้งตี้ โอ้โหแล้วฮุกไม่โดนไง โอเคครับหลบเลย เจออย่างนี้คือล็อกอย่างนี้หลบเลยครับ จังหวะเล่นยากจัด กูชอนก็พยายามล็อกเราอยู่นะ โอ้โหไม่ตาย อีกนิดนึงนะได้ลุ้นได้ลุ้น ได้ป่ะโรเจอร์ สวยครับโรเจอร์ โรเจอร์เราก็ตึงเกิน ได้ขวดรัวๆฮะโรเจอร์บอก
Attack the Lord.
さあスーパープレイ。これが俺のタックル。
Initiate retreat.
เปิดป่ะเพื่อน เปิดหลอดได้นะ จะพูดไม่ทันขาดคำตายกันหมดแล้วโอ้โห กำลังจะไปช่วยฮะแต่ไม่ทันไง เพื่อเราเข้าอย่างสุดนะครับ
ポテチみたいにサクサクやっつけるぞ。
จะดึงโอเดตมาจังหวะนี้สวยจัด โอเคครับรัวๆครับเรารัวๆมาไล่ต่อ
ゲームメーカーにぴったりのアイテムだ。
ซื้อก่อเกิดก่อนเลยนะครับ
これが俺のタックルだ。
วีเห็นกูชิออนทีนี่เรานี่ใจสั่นเลยนะฮะ
俺をよく
ขอก่อเกิดหนึ่งชิ้น
これが俺のタックルだ。
โอเคครับเราได้หลอดละ เฮ้ยเพื่อนระวังเฮ้ยแล้วสวยจัดจังหวะนี้ แล้วจะตายเองหรือเปล่าโอ้เรียบร้อยครับตายเอง จะดึงมาแล้วสลอดแบบขอเลยโอเคครับ โดนบอลเราเข้าหน้าหนึ่งที แล้วเราแรงอยู่แล้วไงและกูจิออนจะมาตรงนี้ เรารีบปิดเขาได้เลยนะเนี่ย โอเคครับผมเมื่อเจอตัวก็ขอก่อนเลยไปก่อนเลยนะครับ ปังโก้เราอุตส่าห์ปิดลานสล็อตให้แล้วนะครับ ระวังโอเดตครับ โอเคครับจังหวะนี้ตีบ้านได้ เราก็เข้าไปตีบ้านชิวๆแล้วจะจบอยู่แล้วนะ โอ้โหชูจะมาล้วงเมื่อกี้ เกือบไปนะครับ จี จี ครับผมตอนนี้
Victory!
ชูนี่จะวิ่งมาเอาเราจนแบบวินาทีสุดท้ายนะครับ กะจะสไลด์ไปตีป้อมซะหน่อยนะเกือบไปครับตอนนี้ค่าสิบแปดตายสอง assist เก้านะผมก็แรงจริงนะสำหรับ Bruno นะแต่ก็ต้องยืนแลกนิดนึงนะครับเพราะว่าต้องพึ่ง damage จาก skill หนึ่งด้วยนะตอนนี้ทำ damage ไป เก้าหมื่นสี่พัน นะครับแล้วก็แทงไป ห้าหมื่นเก้าพัน นะก็ค่อนข้างเยอะเลยตีป้อมไป หนึ่งหมื่นหกพัน นะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม และเจอกัน
No way.